สวัสดีค่ะ ชื่อป้าอ้วนค่ะ ชื่อเอื้องฟ้าจินดานนท์ค่ะ บ้านเราทำสวนทุเรียนปลอดภัยค่ะ เป็นสวนชีวภาพนะคะ อยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ บ้านสวนป้าอ้วนค่ะ ข้อดีของการทำสวนทุเรียนปลอดภัยก็คือว่าเราปลูกทุเรียนโดยลดใช้เคมี เน้นใช้ปุ๋ยชีวภาพค่ะ สิ่งที่ได้ก็คือว่าเราจะได้ผลผลิตคุณภาพดีที่ปลอดภัยต่อทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิตด้วยค่ะ ที่นี่นะคะ เราเน้นปลูกพันธุ์ชะนีไข่ หมอนทอง พวงมณี กระดุมทอง และที่สำคัญเรามีพันธุ์โบราณสายพันธุ์หนึ่งที่ยังดำรงไว้อยู่ก็คือว่ากบสุวรรณค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่พร้อมจำหน่ายเนี่ยพันธุ์หมอนทองกับพันธุ์ชะนีไข่ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ต้นพันธุ์หมอนทองที่เรากำลังที่จะตัดพร้อมให้ทุกคนร่วมเป็นเจ้าของ ได้รับประทานทุเรียนพันธุ์ดีด้วยกันค่ะ ทุเรียนหมอนทองต้นเนี้ยปลูกมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณยายค่ะ ปัจจุบันเนี่ยอายุประมาณเกือบ60 ปีได้แล้วนะคะ เรียกว่าได้เกิดมาก็เห็นเขาแล้ว อันนี้ค่ะ ต้นพันธุ์เนี่ยแก่จัดมาก จึงทำให้ทุเรียนของสวนของเราอะค่ะ เปลือกบาง แล้วก็เมล็ดลีบ ดังนั้นทุกคนก็จะได้ทานทุเรียนที่เนื้อหนาแน่น แล้วที่สำคัญก็คือว่าเราตัดเมื่อแก่จัดเต็มที่เท่านั้นนะคะถึงจะส่งถึงให้ทุกท่านได้ค่ะ รับรองว่ารับประกันคุณภาพความอร่อยค่ะ ทุเรียนหมอนทองปลอดสารจากบ้านสวนป้าอ้วนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เราแกะให้ทุกท่านฟรี พร้อมส่งมอบให้ทุกท่านถึงบ้านแล้วล่ะค่ะ